เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวใหญ่ที่โด่งดังไปทั้งโลก เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในงานประกาศผลรางวัลออสการ์ หรือถ้าเรียกแบบไทยๆจะเรียกรางวัลตุ๊กตาทองก็ได้ เป็นงานประกาศผลรางวัลที่มอบให้กับความสำเร็จในด้านศิลปะและด้านเทคนิคในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ซึ่งเขาจัดกันเป็นประจำทุกปี ข่าวใหญ่นี้เกิดขึ้นทันทีที่วิล สมิธซึ่งเป็นพระเอกภาพยนตร์คนหนึ่ง เดินสายอาดอาดขึ้นไปบนเวทีแล้วก็สะบัดมือใส่หน้าคริส ร็อกซึ่งเป็นนักแสดงตลก ขณะนั้นคริส ล็อกรับหน้าที่เป็นพิธีกร แล้วช่วงหนึ่งก็ดันไปปากพล่อย ไปเอ่ยถึงภรรยาของวิล สมิธในเชิงล้อเลียน เรื่องของเรื่องก็คือภรรยาของวิล สมิธนั้นเป็นโรคผมร่วง ท่านผู้ชมครับ มนุษย์ทุกคนนั้นก็จะรักความสวยความงาม เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องผิดปกติขึ้นกับผม คือมีอาการผมร่วงเนี่ย คนที่เป็นโรคนี้ก็จะเกิดอาการเครียด หลังจากที่เกิดข่าวนี้ขึ้น คนก็หันไปให้ความสนใจกับโรคที่ภรรยาของวิล สมิธเป็นก็คือโรคผมร่วงเป็นหย่อม เขาเรียกว่าโรคอะโลพีเซีย ซึ่งถึงแม้ว่าโรคนี้จะไม่ได้เป็นอันตรายร้ายแรง แต่ก็สามารถส่งผลกระทบต่อจิตใจ และก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้เหมือนกัน เช่นบางคนอาจจะไม่สะดวกที่จะต้องไปไหนโดยมีหมวกคลุมอยู่บนหัวตลอดเวลา หรืออาจจะมีคนที่ปากเสียแบบคริส ร็อกที่มาทักทายผมบนหัวคุณ คุณก็จะเกิดอาการเครียดแล้วล่ะ วันนี้อยากชวนคุณผู้ชมทำความรู้จักกับเรื่องของโรคผมร่วงเป็นหย่อม และถ้าเกิดจำเป็นต้องเป็นโรคนี้ คุณจะทำยังไงกับมัน โรคผมร่วงเป็นหย่อมหรือ Alopecia Areata นะครับ มันเกิดจากการอักเสบภายใต้หนังศีรษะ เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ที่มันไปทำลายต่อมรากผม มันทำให้ผมร่วง เรื่องแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยครับ พบได้ในทุกช่วงอายุด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดกับคนที่มีอายุน้อยกว่า 40 ปี เฉลี่ยแล้วจะเกิดขึ้น 1 ใน 1,000 คน หรือประมาณ 2% สาเหตุที่ทำให้เกิดผมร่วงเป็นหย่อม ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่ก็มีปัจจัยบางอย่างที่อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคนี้ได้ เช่น ผู้ที่มีคนในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคนี้ หรืออาจจะเกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรม โรคภูมิแพ้ทางจมูก โรคภูมิแพ้ผิวหนัง โรคหอบหืด โรคไทรอยด์ โรคด่างขาว โรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน หรืออาจจะเกิดจากความเครียด เกิดจากยาบางชนิด หรือเกิดจากการติดเชื้อไวรัสบางชนิด อาการที่พบก็คือผมร่วงจะมีลักษณะเป็นวงกลมเท่ากับเหรียญขนาดใหญ่ อาจจะคัน หรืออาจจะมีผื่นแดงขึ้นบริเวณที่ผมร่วงด้วย นอกจากนี้แล้วขนบริเวณส่วนอื่นๆของร่างกายก็อาจจะร่วงได้ เช่น ขนตา ขนคิ้ว หนวด เครา ขนรักแร้ ขนแขนขนขาเป็นต้น แต่จุดไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับผมครับ เพราะเป็นจุดที่ใครๆก็เห็น ผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอาการมากจนผมร่วงหมดทั้งศีรษะ หรือเส้นขนตามร่างกายหลุดร่วงไปทั้งหมดด้วย นอกจากนี้อาจจะเกิดจากความผิดปกติที่เล็บได้ด้วย เช่น เล็บขรุขระ เล็บเปราะ หรือมีจุดแดงบริเวณโคนเล็บเป็นต้น ในผู้ป่วยบางรายที่ผมร่วงไม่มากนักเนี่ย อาการมันอาจจะหายได้เอง แต่บางทีต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือเป็นปี ซึ่งจะต่างจากผู้ป่วยที่ผมร่วงมากๆ อันนี้มักจะไม่หายเอง โรคนี้อาจจะมีอาการเป็นๆหายๆได้ ซึ่งการเป็นซ้ำอาจจะเกิดขึ้นเอง หรืออาจจะเกิดจากการที่ร่างกายได้รับการกระตุ้นจากการเจ็บป่วยอื่นๆ เกิดจากภาวะเครียดจากร่างกายและก็จิตใจ ท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถรักษาโรคนี้ให้หายขาดได้ แต่ก็สามารถรักษาตามอาการที่เกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ผมงอกกลับมาใหม่ให้เร็วที่สุด ส่วนเรื่องการรักษานั้นสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การฉีดยาเฉพาะที่ การทายาเฉพาะที่ การใช้ยาปลูกผม หรือว่าการทำภูมิคุ้มกันบำบัด รวมไปถึงการกินยา แต่การกินยาก็มีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้สูง และก็มีผลข้างเคียงมาก เรื่องนี้ผู้ป่วยควรจะดูแลตนเอง และก็ป้องกันปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา ใครที่ยังไม่เป็นโรคนี้ก็สามารถจะหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงได้โดยทำอย่างนี้นะครับ อย่างแรกผ่อนคลายความเครียด เพราะความเครียดเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคนี้ได้ ประการต่อมาก็คือพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมง อีกวิธีหนึ่งก็คือใส่วิกหรือว่าสวมหมวก หรือทาครีมกันแดดบริเวณหนังศีรษะที่เกิดอาการ เพื่อที่จะป้องกันแสงแดดทำอันตรายต่อหนังศีรษะ และการดูแลอีกอย่างก็คือ การรับประทานอาหารที่มีสารบำรุงเส้นผม เช่นวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C และก็ธาตุสังกะสีเป็นต้น อย่างไรก็ตามครับ ถ้ามีอาการดังกล่าว ควรจะไปรับการวินิจฉัยอาการ ซึ่งการรักษานั้นก็ควรจะอยู่ในดุลพินิจและความดูแลของแพทย์ เนื่องจากถ้าทำเองมันอาจจะมีผลข้างเคียงตามมาได้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์พบแพทย์ กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขครับ